ติดตามเกี่ยวกับเรื่องราวของทีวีดิจิตอลกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาจัดบรรยายพิเศษก้าวใหม่โทรทัศน์ไทย ระบบดิจิตอล มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาผนึกกำลังร่วมกับกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.จัดบรรยายพิเศษก้าวใหม่โทรทัศน์ไทย ระบบดิจิทัล หวังสร้างความเข้าใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่อการรับสัญญาณทีวีระบบดิจิทัล เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัย ราชภัฏสงขลาจัดกิจกรรมบรรยายพิเศษในหัวข้อก้าวใหม่โทรทัศน์ไทยระบบดิจิทัล โดยผนึกกำลังร่วมกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.ในการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการกระจายสัญญาณแบบดิจิตอลทีวี นายสุภฤกษ์ เวชยาศิริน อาจารย์ประจำโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เปิดเผยว่าทางคณะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของระบบทีวีดิจิทัลที่กำลังเข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตประจำวัน ทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนการสอนที่เน้นทักษะวิชาชีพ และเพื่อต่อยอดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา รวมทั้งให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจสู่คนท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะของ คุณสุภฤกษ์ เวชยาศิริน อาจารย์ประจำวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลากันค่ะ
ก็เป็นความร่วมมือนะครับระหว่างโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในพื้นที่นะครับก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยหาดใหญ่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยแล้วก็มหาวิทยาลัยทักษิณก็ได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากทางกสทช.ซึ่งวันนี้ท่านก็มาเป็นวิทยากรหลักในงานครั้งนี้นะครับสำหรับความคาดหวังการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็คือเราต้องการที่จะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของทีวีดิจิตอลให้กับสื่อในพื้นที่รวมทั้งผู้ที่สนใจได้ไปประชาสัมพันธ์บอกต่อเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันและในอนาคตที่จะเกิดขึ้นครับ
ค่ะทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย จิตพานันท์นะคะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์กล่าวเพิ่มเติมว่าปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าในเชิงเทคโนโลยีนะคะก็มีความจำเป็นที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบโทรทัศน์ในอนาคตเพื่อรองรับการพัฒนาของเทคโนโลยีในการรับชมโทรทัศน์ของประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับคณะกรรมการกิจการวิทยุกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ได้อนุญาตให้มีการเริ่มทดลองการออกอากาศโทรทัศน์ในระบบดิจิตอลเพื่อให้การใช้คลื่นความถี่มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ อีกทั้งสามารถจัดให้ภาคประชาชนได้ใช้คลื่นความถี่ในกิจการโทรทัศน์ตามเจตนารมณ์กฎหมาย และส่งเสริมการใช้โครงข่ายร่วมกัน และการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนสามารถรับสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ระบบดิจิทัลได้อย่างทั่วถึงนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2557 ปรากฏว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศยังขาดความรู้ความเข้าใจในหลายประเด็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านระบบการออกอากาศโทรทัศน์ไปสู่ระบบดิจิทัล เช่นการเข้าถึงการบริการเรื่องอุปกรณ์ที่สามารถรับชมโทรทัศน์ระบบใหม่ ผลประโยชน์ ผลกระทบ ข้อดีข้อเสียต่างๆ ที่ประชาชนจะได้รับทั้งนี้เพื่อการสร้างองค์ความรู้ต่อประชาชนในการเข้าถึงอุปกรณ์ที่สามารถรับชมรวมทั้งผลกระทบและประโยชน์จากการรับส่งสัญญาณ เพื่อให้ได้ทราบถึงข้อดีข้อเสียต่างๆ ที่ประชาชนจะได้รับการส่งสัญญาณโทรทัศน์ระบบดิจิทัลนะคะ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธวัชชัย จิตพานันท์นะคะ กรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์กันค่ะ
แล้วก็ อาจจะส่วนหนึ่งอาจจะการประชาสัมพันธ์ของเราค่อนข้างอ่อนนะครับกสทช.เนี่ยเราก็รู้นะครับแล้วก็ผมก็ถือโอกาสมาเวลามาจังหวัดที่มีโครงข่ายไปถึงเนี่ยก็จะมาช่วยประชาสัมพันธ์อธิบายตอบปัญหาให้ประชาชนได้ทราบนะได้ปรับตัวเตรียมตัวทันอันนี้เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าอ่อนไปนิดนึงนะเราก็หวังว่าประชาชนเนี่ย หรือผู้ที่มาวันนี้ถ้าเป็นผู้ที่ พูดง่าย เป็นสื่อหรือเป็นอะไรเนี่ยก็อยากให้ขยายความต่อไปในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็นำไป ให้ประชาชนเนี่ยในบางเขตต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าการขยายโครงข่ายมันทำเร็วไม่ได้นะครับ
ค่ะและนั่นคือเรื่องราวของเทคโนโลยีนะคะที่สังคมและก็ประเทศไทยกำลังจะต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีการพัฒนาอย่างไรบ้างนะคะ